สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะวันนี้เรามาดูดวงลัคนาราศีกุมประจำเดือน มกราคม 2566 นะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคม หรือผู้ที่เกิดระหว่าง 21 มกราถึง 19 กุมภาพันธ์นะคะ ใครที่ตรงกับลัคนาราศีกุมหรือวันเกิดไทยหรือตะวันตกน่ะเป็นตามที่แม่หมอระบุคุณก็สามารถเข้ามารับฟังรับชมได้นะคะ ใครที่อยู่คาบเกี่ยวก็รับฟัง2ราศีไปได้เลยค่ะแล้วก็ไปดูนะคะว่าราศีไหนเนี่ยมันตรงกับของคุณนะคุณก็สามารถยึดราศีนั้นได้นะ เรามาดูกันดีกว่านะว่าคนลัคนาราศีกุมประจำเดือนมกรา66ฟ้าใหม่เดือนใหม่ชีวิตคุณจะเป็นอย่างไรเนาะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงนะคะดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ องค์มหาเทพแม่หมอเขาชอบอ่านคอมเมนต์ของคุณนะ เขาก็อยากรู้เรื่องราวชีวิตของคุณว่าคุณยังมีทุกข์มีอะไรอยู่ขนาดไหนและแก้ไปได้ถึงขนาดไหนนะคะ เขาก็จะได้หาทางแนะนำช่วยได้เนาะ มาค่ะเรามาดูดวงกันดีกว่า ลัคนาราศีกุมเดือนมกรา66ชีวิตเรื่องราวเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักนะคะThe Hermit ราชินีไม้ หนึ่งดาบ The Hierophant Page of Swords นะคะดูเหมือน หลายๆคนต้องบอกว่าหลายๆคนกำลังตัดสินใจที่จะ หันเข้าสู่ทางธรรมหรือเปล่าคะแบบว่าบรรลุ ถามว่าคนราศีกุมในเดือนนี้หลายๆคนนะแม่หมอมองว่าน่าจะบรรลุได้นะคะอย่างน้อยก็บรรลุโสดาบันบรรลุสกิทาคามีได้เลยนะถ้าตามหน้าไพ่ชุดนี้ดูเหมือนว่า ชีวิตของคุณเนี่ยเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะมีความรับผิดชอบงานเยอะมากเป็นคนใจดีเป็นคนที่ผ่านเรื่องราวประสบการณ์ชีวิตมาเยอะแยะเยอะแยะไปหมดนะคะแล้วก็เป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตามีคุณธรรมสูงมีจิตเมตตาสูงมาก เป็นคนที่ให้การสอนสั่งให้คำแนะนำแนวทางกับคนอื่นนะคะทำงานแบบ หน่วยงานหรือองค์กรหรือธุรกิจที่ช่วยเหลือผู้คนอย่างเช่นเป็นหมอดู เป็นนักบวชผู้ทรงศีลนักแม่ชีครูบาอาจารย์ นักวิชาการนักจิตแพทย์นักการแพทย์ศูนย์ มูลนิธิอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับศาสตร์การช่วยเหลือคนนะคะเหมือนคุณจะทำแบบนั้นอยู่นะคะแล้วคุณก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบมีความมุ่งมั่นมีความตั้งมั่นในการทำงานอย่างดีเลิศไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนๆก็ตามเนี่ยความรับผิดชอบของงานคือชั้นเอกนะคะแต่ชีวิตของคุณดูเหมือนเป็นคนที่ บุกน้ำลุยไฟ บุกบั่นสร้างด้วยสองมือมาตั้งแต่เด็กๆมาตั้งแต่เด็กๆชีวิตคือนักผจญภัย ชีวิตมักจะผ่านเรื่องราวที่จะต้อง มีการตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตอยู่เสมอและการตัดสินใจทุกครั้งมันก็นำพาสู่การปรับเปลี่ยนชีวิตที่ดีขึ้นในแต่ละรอบพูดง่ายๆว่าในรอบ7ปีเนี่ยคุณมักจะมีเรื่องราวให้เกิดวิกฤตถึงชีวิตแล้วต้องมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการงานที่อยู่อาศัยก็ดีปรับทัศนคติปรับกรอบความคิดแนวความคิดของคุณใหม่เลยเพื่อที่จะพลิกชีวิตตัวเองใหม่อีกครั้งหนึ่ง การที่คนเราจะตัดสินใจครั้งสำคัญเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่นั่นหมายความว่าเรามาถึงทางตันแล้วจริงไหมถ้าคนเราไม่มาถึงทางตันเราไม่จำเป็นต้องมานั่งตัดสินใจเปลี่ยนแปลงอะไรตัวเองอย่างเช่นความรักมันถึงทางตัน ที่มันไปต่อไม่ได้แล้วจริงๆนะมันก็ต้องมีการตัดสินใจเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ว่า จะ move on ไหมจะแยกย้ายไหมจะหย่าร้างไหมจะทำยังไง การงานถ้ามันมาถึงจุดตันแล้วว่ามันไปต่อไม่ได้แล้วมันเกิดวิกฤตแล้วเราก็จะถึงเวลาตัดสินใจว่าเราควรจะ เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองเปลี่ยนงานใหม่ไหมเปลี่ยนรูปแบบธุรกิจใหม่ไหม จากค้าขายธรรมดาเข้าสู่ออนไลน์ไหมเนี่ยคือการตัดสินใจครั้งใหม่การโยกย้ายถิ่นฐานถ้าอยู่ตรงนั้นแล้วมันไม่ปลอดภัยมันมีแต่เรื่องมันมีแต่ราวก็อาจจะถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจว่า เราจะโยกย้ายถิ่นที่อยู่อาศัยใหม่ไหมคือชีวิตของคุณนะในวัฏจักรรอบ7ปีเนี่ยคุณมักจะเจอเรื่องราวแบบนี้ให้ต้องตัดสินใจอยู่เสมอเลยเป็นตัวกลางในชีวิตคุณเลยนะ แต่เหมือนว่าครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันเดือนนี้ก็เช่นเดียวกันเดือนมกราคมนี้เป็นเดือนแห่งการตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่งด้วยว่าคุณเจอวิกฤต ถึงจุดหนึ่งจุดตันอะ จุดตันของชีวิตแล้วควรจะต้องเริ่มอะไรตัวเองใหม่ปรับตัวเองใหม่ปรับทัศนคติปรับความคิด ปรับ กรอบความคิดปรับรูปแบบชีวิตใหม่นะพูดง่ายๆคนเราจะปรับรูปแบบชีวิตใหม่ได้ก็ต้องปรับที่แนวความคิดตัวเองก่อนถูกปะถ้าความคิดไม่เปลี่ยนการกระทำย่อมไม่เปลี่ยน แต่ความคิดมันเปลี่ยนไง พอความคิดมันเปลี่ยนการกระทำทุกอย่างมันก็เปลี่ยนแล้วความคิดของคุณก็อยู่นอกกรอบด้วยนะคะนอกกรอบนะ ความคิดแบบเจิดจ้า บางคนก็อาจจะตัดสินใจอย่างที่บอกว่าเดือนมกราคมนี้คุณอาจจะตัดสินใจที่จะ หันเข้าสู่ทางธรรมแบบเต็มรูปแบบก็ได้นะคะแบบเต็มรูปแบบเนาะหรือคือจริงๆแล้วใจคุณปรารถนาแล้วคุณภาวนาตนมุ่งมั่นลงมาตนอยู่แล้วว่าชีวิตนี้จะอยู่ทางธรรมอยากจะบรรลุธรรมอย่างน้อยก็ขั้นใดขั้นหนึ่งเดือนมกรานี้สมหวังนะคะสมหวังนะ Queen of Cup นะคะ10ดาบเห็นไหมคุณเป็นคนที่เจอเรื่องราวแบบ <laughs> เรื่องราวแบบทุกข์ระทม เรื่องราวผ่านความเป็นความตายนะมานับครั้งไม่ถ้วนเนาะ ผ่านคนโกงผ่านคนใส่ร้ายผ่านคนไล่ฆ่าผ่านคนคิดไม่ดีกับคุณผ่านอุบัติเหตุหนักๆที่แบบ เกือบตายเกือบตายผ่านเสี้ยววินาทีความเป็นความตายมาแล้วนะคะความรักก็อาจจะผ่านการจบสิ้นผ่านการหย่าร้างผ่านการเลิกราผ่านการไม่สมหวังอะค่ะ มาได้แล้วหรือบางคนก็อยู่เป็นโสดยิงยาวมาตลอดยังไม่เคยเจอรักที่สมหวังสักครั้งเลยก็ได้บางคนก็เป็นพ่อไม้พ่อร้างแม่ไม้แม่ร้างชีวิตมักจะเจอความทุกข์ที่ให้ต้องเครียดให้ต้องเครียดทุกวันทุกคืนอะ บางครั้งคุณอาจจะ เป็นโรคซึมเศร้าอยู่ก็ได้หรืออาจจะเป็นโรคแพนิคก็ได้นะคะ โรคเหล่านี้เกิดจากความเครียดสั่งสมเนาะ เป็นโรคที่การรักษาคือนั่งทำสมาธิแล้วปล่อยวางแล้วจะรักษาได้ไม่มียาอะไรรักษาได้นะมันเป็นโรคที่ไม่มียารักษาได้นอกจากการปล่อยวางแล้วไม่เครียดมันจึงจะรักษาได้ ฮะ แต่เหมือนว่าคุณน่าจะปล่อยวางได้แล้วเนาะเพราะชีวิตคุณเจอสิ่งเหล่านี้มาหลายต่อหลายครั้งจนอาจจะกลายเป็นความเคยชินปะ ชินกับการอยู่คนเดียวชินกับความโดดเดี่ยวและอ้างว้างชีวิตคุณเหมือน มีครอบครัวก็เหมือนไม่มีนะ ชีวิตมีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีแต่องค์เทพที่อยู่กับคุณ ชีวิตมีแต่ความโดดเดี่ยวและความอ้างว้าง ดังนั้นคุณอาจจะเลือกที่จะหันทางธรรมนะThe Emperor Knight of Cup เรามาดูว่าในเดือนนี้มันมีเรื่องราวอะไรที่ดีสำหรับคุณไหมในเมื่อชีวิตของคุณเป็นแบบนั้นคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะ พบรักครั้งใหม่พบรักครั้งใหม่กับคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนาต่างวัยกับคุณก็ได้นะคะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ใหม่ไปกับคู่ครองคนรักใหม่ของคุณก็ได้นะบางคนที่ไม่ได้หันเข้าสู่ทางธรรมนะ คุณก็อาจจะพบรักใหม่ หรืออาจจะย้ายที่อยู่แล้วไปสร้างครอบครัวใหม่สร้างกิจการใหม่ก็ได้นะคะในเดือนมกราคมนี้คุณจะมีการ ชีวิตจะมีการเริ่มต้นกับคนดีๆหรือการงานคุณอาจจะมีการปรับเปลี่ยนงานใหม่ไปสู่เจ้าของกิจการที่มั่นคง หรือไปทำงาน สมัครงานที่แห่งใหม่ที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนออกไปแล้วงานนั้นมันมีความมั่นคงหรือคุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในเดือนมกรานี้นะคะนำพาให้ชีวิตของคุณน่ะ ไปสู่ความสุขสบาย ไปสู่ความมีทุกสิ่งได้นะคะ The Emperor กับ The Empress ก็คือในเดือนมกราคมนี้งานคุณจะได้เลื่อนขั้นเป็นผู้บริหารระดับสูง เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอีกครั้งหนึ่งถ้าในราชการหรือจะเอกชนก็ดีก็ได้เลื่อนขั้นกิจการส่วนตัวก็งานมั่นคงนะคะ ความรักคุณก็จะได้เจอคู่รักที่เป็นต่างถิ่นต่างแดนคู่รักในอดีตชาติของคุณนะคะ หรือไม่ก็เป็นคู่ที่เคยมีดราม่ากับคุณแล้วย้อนกลับเข้ามาก็ได้แต่กลับเข้ามาเป็นความรักครั้งใหม่นะคะคู่ต่างวัยกับคุณอย่างสิ้นเชิงนะคะเป็นความรักที่ดีความรักที่อบอุ่นนะคะเขาจะเดินทางมามอบความรักกับคุณวิบากกรรมจบสิ้นนะคะ ดีแล้วล่ะค่ะที่วิบากกรรมจบสิ้นเนาะคุณเลือกทางของคุณได้อย่างแบบถูกต้องแล้วใครที่จะเลือกทางธรรมก็ได้บรรลุนะคะใครที่ยังอยู่ใน โลกของมนุษย์ยังอยู่ในวังวนของกิเลสของมนุษย์ ไม่ได้เข้าสู่ทางธรรมคุณก็จะได้เจองานที่ดี ได้เริ่มต้นงานที่ดีใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะมีชีวิตครอบครัวมีชีวิตความรักที่สุขสมหวังอีกครั้งหนึ่งได้มีชีวิตอยู่อย่างสุขสบายนะคะอยู่อย่างสุขสบายนะ The Empress The Emperor คุณได้เจอคู่เคียงบารมีของคุณนะคะ แน่มีการโยกย้ายถิ่นฐานจริงๆด้วย การตัดสินใจของคุณครั้งนี้คือการโยกย้ายถิ่นฐานอีกครั้งหนึ่งอาจจะ ต่างจังหวัดต่างภูมิภาคต่างถิ่นแดนไกลการโยกย้ายครั้งนี้คือการสร้างบ้านใหม่เลยนะ การสร้างบ้านที่ต่างถิ่นต่างแดนเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ไปเที่ยวแล้วกลับ คือการไปปักหลักไปซื้อบ้านอยู่เลยอยู่กับคู่ครองคนรักของคุณนะคะคนที่คุณจะย้อนกลับไปหาเขาอีกครั้งหนึ่งหรือคู่รักในอดีตชาติของคุณนะคะคุณอาจจะได้เป็นมาดามก็ได้นะคะ เป็นคนที่ติดต่อกับคุณอยู่ในโลกโซเชียลนี่แหละค่ะทุกวันนี้ก็ยังติดต่อสื่อสารกันอยู่มีเขาเรียกว่ามีปัญญามีการมองโลกกว้างที่เหมือนคุณนะคะมีทัศนคติมีความคิดอะไรที่คล้ายๆกับคุณผ่านเรื่องราวที่วุ่นวายมาเหมือนคุณ และก็รักของคุณที่กลับเข้ามาอาจจะเป็นรักที่ก่อนหน้านั้นเคยมีประเด็นชิงรักหักสวาทหรือประเด็นดราม่ากันเกิดขึ้นมาก่อนก็ได้แต่ว่ามันจรกลับเข้ามาเจอกันอีกก็เป็นได้นะคะเนี่ยก่อนหน้านั้นก็น่าจะเป็นรักสามเศร้าเลยค่ะ แต่ว่าโดยเขาที่เป็นคู่รักพรหมลิขิตคู่รักในอดีตชาติของคุณที่สุดแล้วในเดือนมกรานี้จะย้อนกลับมาหาคุณ มาพบรักกับคุณบางคนอาจจะเป็นรักใหม่ก็ได้นะไม่จำเป็นคนเก่าแต่เป็นรักใหม่ที่ตัวเขาเองเนี่ยเพิ่งจะผ่านเรื่องความปวดร้าวมาหรือตัวคุณเองก็ได้เพิ่งจะผ่านเรื่องความปวดร้าวความวุ่นวายในเรื่องของความรักมาแล้วก็ได้มาเจอคนใหม่ที่เป็นคนรักในอดีตชาติอีกคนหนึ่งอะค่ะเข้ามาแล้วก็คือเป็นรักที่แบบว่าค่อนข้างจะ หลงไหลทวินหากันนะรักค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าไงอะ อะไรดีล่ะ เร่าร้อนนะคะเร่าร้อนรักค่อนข้างจะเร่าร้อนเป็นรักที่เขาจะมาเปย์คุณเป็นรักที่ผ่านการพิจารณามาอย่างดีแล้วนะคะเลือกมาอย่างดีแล้วคัดสรรมาอย่างดีแล้วนั่นเองคุณจะได้เจอคนนี้หรือตัวคุณเองเนี่ยก็คัดสรรมาอย่างดีแล้วก็ได้เจอเขานี่แหละค่ะเป็นคู่ที่ผ่านการคัดเลือกผ่านวิบากกรรมมาเรียบร้อยแล้วเข้ามาเปย์คุณด้วยนะคะเข้ามาเปย์คุณด้วยนะ <laughs> ผู้ที่ทำให้คุณเสียความรู้สึกไปนั่นแหละค่ะมาเริ่มต้น The Star เริ่มต้นชีวิตใหม่ ความรักนะบางครั้งถ้ามันเป็นคู่กันส่วนใหญ่คนที่เป็นคู่ twin flame กันหรือคู่รักในอดีตชาติกันเนี่ยก่อนที่จะมาลงเอยกันเนี่ยคุณต้องฟันฝ่าวิบากกรรมมาก่อนนะคะผ่านแบบทดสอบก่อนแล้วจึงจะได้รักสุขสมหวังนะไม่ใช่ว่าเจอกันปุ๊บรักกันปั๊บยิงยาวจนแก่เฒ่านั้นถ้าจะอุ้ยถ้าคู่บุญแบบนั้นมีนะแต่หายากนะคะอันนั้นคือคู่บุญจริงๆนะ คู่บุญคู่ศีลคู่อุปถัมภ์ที่มีทั้งหมดเนี่ยค่อนข้างจะหายากมากนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง โอเคค่ะเข้ากับว่าในเดือนนี้ของคุณไม่ต้องห่วงนะคะ ชีวิตที่เคยล้มละลายชีวิตที่มันเคยไม่ดีของคุณนะคะชีวิตที่มันโดดเดี่ยวอ้างว้างเนี่ยคุณจะได้โยกย้ายถิ่นฐาน มีความรักครั้งใหม่มีครอบครัวใหม่เจอคู่เคียงบารมีของคุณคู่ที่จะมาดูแลคุณไปตลอดที่เปย์คุณดูแลคุณไปตลอดนะคะคุณจะมีการเริ่มต้นชีวิตใหม่ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินและความรักนะสุขภาพก็ดีนะคะความขัดแย้งใดๆในอดีตที่เคยมีกับใครก็ตามมันจะจบสิ้นลงมันจะเคลียร์ปัญหาได้นะคะในเดือนมกราคมนี้ก็เตรียมรับงานใหม่ใครจะเตรียมเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโยกย้ายถิ่นฐาน ไปรับงานใหม่ไปแต่งงานมีครอบครัวใหม่ก็เตรียมพร้อมเลยค่ะในเดือนมกรานี้นะรักของคุณก็เป็นรักแบบ เร่าร้อนต่อกันด้วยนะคะก็ยังไงสุขสมหวังตามหน้าไพ่นะสุขภาพก็แข็งแรงดีนะคะก็เรามาระวังเกี่ยวกับช่องท้องหน่อยละกันเกี่ยวกับโรคกระเพาะลำไส้นะคะเกิดกินข้าวไม่เป็นเวลาเนาะแล้วก็เรามาระวังความเครียดด้วยนะคะความเครียดแต่สุขภาพจะเริ่มดีขึ้นนะคะโอเคค่ะก็ตามนี้นะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ